เราไปนั่งกินปลาและชมวิวทิวทัศน์กันที่ครัวคุณนกน้ำพุร้อนสมอทองในจังหวัดอุทัยธานีกันดีกว่านะครับ ครัวคุณนกน้ำพุร้อนสมอทองตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี เมนูอาหารปลาหลากหลายราคาไม่แพง บรรยากาศนั่งรับประทานอร่อยชมวิวทิวทัศน์ ริมอ่างห้วยขุนแก้วไหว้พระพุทธรูปและแช่ออนเซ็นน้ำแร่ธรรมชาติ
วิวสวยวิว
ที่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้เราจะพาไปกินอาหารป่าของร้านครัวคุณนกน้ำพุร้อนสมอทองใจกลางของอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว
เจอกัน เป็นปลานิล
อ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรของกรมชลประทาน อยู่ในพื้นที่ของตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งร้านครัวคุณนกนั้นเป็นของนายสมพงษ์นาคทัพอายุ สี่สิบสาม ปีและนางสาววรรณนิพานาคทัพอายุ สามสิบเจ็ด ปีสองสามีภรรยา ที่ตั้งในน้ำพุร้อนสมอทองแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดอุทัยธานี หากใครชอบกินอาหารประเภทปลาต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะอาหารประเภทปลาเป็นอาหารใหม่
น้ำจิ้ม
เป็นปลาใหม่ๆสดๆจากชาวบ้าน
จิ้มถั่ว
ที่ทำการประมงในอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้วนำมาส่งขายให้กับทางร้าน วันต่อวันและหากมาที่นี่ก็ต้องไม่ผิดหวังสำหรับการนั่งรับประทานอาหารและชมวิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำอีกทั้งยังล้อม รอบไปด้วยภูเขา ซึ่งติดกับป่าห้วยขาแข้งอย่างแรกเป็นอาหารที่เป็น signature ของทางร้านครัวคุณนกได้แก่ปลานิลย่างเกลือ ย่างกันใหม่ๆให้เห็นทุกจานเมนูนี้ถือว่าเด็ดเพราะเป็นปลาในอ่างเก็บน้ำเนื้อหวานมีเครื่องเคียงเป็นผักสดๆหลายชนิด จะเรียกเมนูนี้ว่าเป็นเมี่ยงปลาเผาก็ได้ กินพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้ม
อันนี้เขาเรียกอะไร
และน้ำจิ้มถั่วหรือจะเลือกเป็นเมนูทอดก็มีโดยเฉพาะปลาทับทิมทอดกระเทียม หรือจะเป็นปลาทับทิมทอดราดด้วยน้ำยำตะไคร้อันนี้ก็เลิศ ส่วนประเภทต้มก็จะมีปลากดคังต้มยำ ปลาม้าต้มยำรสแซ่บ และจะมีเมนูผัดเผ็ดประเภทผัดเผ็ดๆจะเป็นปลาชนิดเดียวกันผัดเผ็ดๆหรือว่าจะเป็นแกงปลาก็จะเป็นปลาใหม่ๆสดๆกันทุกวัน หรือจะมาเป็นเนื้อวัวผัดเผ็ด ใช้เครื่องแกงที่ตำเองยิ่งเพิ่มความอร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้ หากเป็นประเภทส้มตำก็จะเป็นส้มตำทอด และส้มตำอื่นๆ ทั้งส้มตำปู ส้มตำไทย ส้มตำทะเล ก็มีและถ้าเป็นเมนูผักพื้นบ้าน อย่างผักกูดก็จะเป็นเมนูยำผักกูดทอดกรอบ ผักกูดผัดน้ำมันหอย และยังมีเมนูอาหารอีกหลากหลาย เช่น ทอดมันลูกชิ้นปิงปองปลากาย ลักษณะกลมเหมือนลูกปิงปอง หรือจะเป็นอาหารประเภทอีสานก็มีเช่นยำตับหวานลาบก้อย ก็รสแซ่บ ส่วนราคาอาหารก็ไม่แพง อย่างประเภทส้มตำราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทไปจนถึงราคาหลักร้อย แต่ราคาอาหารหลักๆจะอยู่ที่ราคาจานละ หนึ่งร้อย เท่านั้น แต่ราคาจะไม่เกินจานละ สองร้อยยี่สิบ บาท เป็นอาหารราคาหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน ที่สำคัญร้านนี้ยังเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส ให้ลูกค้าที่มาร่วมโครงการ โครงการคนละครึ่งได้ใช้คนละครึ่งสบายกระเป๋าไปอีกด้วย และถ้ารับประทานอาหารกันอิ่มท้องจะย่อยด้วยการเดินพักผ่อนภายในน้ำพุร้อน จะได้สักการะหลวงพ่อพุทโธ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่อยู่ใจกลางของน้ำพุหรือจะพักผ่อนด้วยการแช่ออนเซ็นน้ำแร่ธรรมชาติ โดยจะแช่เฉพาะเท้า สามารถคลายกล้ามเนื้อ คลายความเครียด รักษาเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี และยังป้องกันเท้าเหม็นสวมรองเท้าใส่รองเท้าหุ้มส้น จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ มีค่าบริการเพียงท่านละ สิบ บาทเท่านั้น และยังสามารถแช่ออนเซ็นอาบได้ทั้งตัวก็ได้ ก็มีห้องสำหรับแช่น้ำแร่อาบน้ำแร่ธรรมชาติไว้บริการส่วนตัวที่มาเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะเริ่มต้นที่ราคาห้องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึง สี่ร้อย บาท ต่อ สี่สิบห้า นาที ส่วนคนที่เป็นสายแคมป์ ให้มาในพื้นที่น้ำพุร้อนแห่งนี้ ก็จะเปิดเป็นลานกางเต็นท์ชมริมขอบอ่าง ให้ได้พักผ่อนได้ปิกนิก รับประทานอาหารกันแบบครอบครัว หรือเป็นแบบกลุ่มเพื่อนฝูง แบบยามค่ำคืนก็จะได้อาหาร จะได้นอนหลับพักผ่อนโดยเฉพาะช่วงนี้มีอากาศหนาวเย็น ตื่นเช้ามาก็จะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นกันได้ และรอชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ ได้ชมแสงแรกของวันกันด้วย โดยสามารถติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ครัวคุณนกน้ำพุร้อนสมอทอง และสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด สี่ แปด แปด ได้อีกด้วยนะครับ นี่ก็คือวิวบรรยากาศสายแคมปิ้งนะครับ มีลานกางเต็นท์ให้อีกด้วย อยู่ขอบอ่างเลยนะครับ เช้ามาตื่นมาก็จะได้สัมผัสกับแสงแรกของพระอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมากับขอบอ่างเก็บน้ำที่เป็นของกรมชลประทานนะครับ